สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าออนไลน์ในช่วงของแนวหน้าข่าวเที่ยงอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะ
ปรเมศผู้โตครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตั้งแต่สิบโมง เข้ามาใน YouTube กันนะคะ แล้วก็เปิดแนวหน้าออนไลน์ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะคะ รบกวนช่วย Subscribe ด้วย เราจะได้เป็นผู้กล้าแนวหน้าไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าพวกแนวหน้าตอนนี้มีภารกิจสำคัญมากนะคะ ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญที่คุณนกเขาแก แกหยิบยื่นมาให้
อืมแล้วก็ขานรับกันทั้งหอทั้งโรงละครเลย
ขานรับเข้าไปแล้วนะ ขานรับเข้าไปแล้วนะอย่าปล่อยให้นกเขาเดียวดายนะ ที่สะพานชมัยนะ เพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยบ่ายสองเนี่ยจะออกไปประกอบสัมมาอาชีวะอยู่แถวเยาวราช
อืม
จากนั้นก็คิดว่าใกล้แล้วล่ะ ก็ขยับไปนิดนึงไปช่วยเพื่อนฝูงหน่อยเพื่อนฝูงยังมาช่วยเรา
นะ แวะไป
เดี๋ยวเจอกันนะนกเขา <laughs> บอกกลางวัน นกเขามันกลางวันนะป่ะ ก็มีครีมไม่ใช่หรอ <laughs> กูต้องทาเท่าไหร่วะนกเขา ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าอ่ะ
และเวทีเขาจะเริ่มเย็นๆเริ่ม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 อ่า
เลิกหรือเริ่ม เริ่มใช่ไหมเริ่มเย็นเย็น
แดดร่มลมตกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงเช้าก็จะมีกิจกรรมไปยื่นหนังสือที่นู่นที่นี่ที่นั่น
อ๋อ กองกองไม่เคยมีชีวิตอยู่บนเวทีกองไม่รู้หรอกว่าตอนที่เราขึ้นเวทีตอนเย็นเนี่ยแปลว่าพื้นล่างเนี่ยมันถูกดูดแสงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วมันคายตอนนั้น
อ่า คลายมาร้อนพอดี
<laughs> ใช่ มันเหมือนเนื้อบนหินนะเธอ เอาละค่ะ วันนี้นกเขาก็เริ่มวันแรกนะคะคปทสปปสกองทัพธรรมเริ่มวันแรก แล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคปทสปสกองทัพธรรมก็ไปร่วมงานกับเรานะคะ คุณนกเขาก็เรียกท่านผู้ชมทุกท่านว่าเป็นผู้กล้าแนวหน้า เป็นแนวหน้ากล้าที่จะต้องเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงประเทศของเรา
อืม
คุณประเด็นของคุณนกเขาก็คือว่า คุณนิติเขานะ <laughs> นิติเขาล้ำเหลือ
นิติเขาไม่ใช่นิติธรนะ
คุณนิติธรล้ำเหลือน่ะประเด็นก็คือว่าเราจะอยู่ในสังคมแบบนี้หรอ
อืม
ต่อไปอีกนานเท่าไหร่ สังคมแบบที่มีคนอ้างพระเจ้าอยู่หัวว่าให้กลับมารับใช้ทำงาน
อืม
แล้วก็ได้ทำเรื่องไม่สู้ดีในประเทศเรา หลักใหญ่ใจความคือหนึ่งความบริสุทธิ์สะอาดมันไม่มี
อืม
คือสองความโปร่งใสมันไม่มีสามมันมีนโยบายพิเรนที่เห็นว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน
อืม
คือได้กลับมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่สำนึกไม่สำเนียกยังเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนในการที่จะทำคาสิโน
อืม
ซึ่งจะมอมเมาคนของเราจะเอาเว็บพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายขึ้นมาให้ถูกกฎหมายโดยที่ลูกสาวที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่หือไม่อือพรรคร่วมรัฐบาลก็นิ่งเงียบกันไปหมดส่วนพรรคฝ่ายค้านไม่ต้องพูดแต่ไม่ด้วยความอ่อนแอและน่าเคลือบแคลงนกเขาจึงบอกพวกคุณนั่นแหละเป็นผู้กล้าพวกคุณคือแนวหน้า จะเป็นแนวหน้าพวกเราได้ไหมหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นจากคนกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยที่มานั่งกันอยู่ในที่เนี่ยแปดร้อยคนเนี่ยขายบัตรหมดนะบัตรนี่ขายหมดทุกใบเลยนะแต่มากันไม่ได้หมดทุกคนซึ่งแต่จริงๆเดี๋ยวจะขอว่าคือบอกว่าจากพวกคุณทั้งหมดนี่แหละ เราช่วงชีวิตของเราขนาดนี้แล้วอย่าให้ใครมาบอกว่าคนหนุ่มคนสาวเท่านั้นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เรานี่แหละที่เห็นโลกเห็นยุคเห็นสมัยกันมาเนิ่นนานแล้ววันนี้เราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงถ้าคิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตโปรดจงทำ
อืม
โปรดจงลุกขึ้นและโปรดจงเป็นแนวหน้าก็คือเป็นแถวแรกๆเป็นกลุ่มแรกๆได้ไหมอ่าแล้วทุกคนก็ตะโกนบอกว่าได้
ที่ลุกขึ้นมาก่อน อืม
ไปให้ไปตะโกนตะโกนบอกว่าได้นะไปรับปากเขาแล้วนะ
มีมีบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะ
ใช่ใช่แจ๋วนะเสียงแจ๋วนะตะโกนมาได้เสียงแจ๋วมากนะอ่า
<laughs> นะ อ่าเสียงแจ๋วเลย
นี่คือนี่คืองานของเราเมื่อวันเสาร์นะคะเราเริ่มต้นด้วยคณะประสานเสียงของครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์นะคะน้องมาตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยเธออืม
อ่าใช่
มานั่งเช้าเย็นๆแล้วนั่งอย่างแบบสุขุมคัมภีรภาพเรียบร้อย ไม่อะไรเลยจากนี่เราก็จากจากคณะประสานเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีเสร็จก็จะพี่ก้องขึ้น
โอ้ดูออกเวทีก็เท่เหมือนกันนะ
พี่ก้องพูดเอง <laughs> พี่ก้อง
<laughs> นี่ไม่เคยเห็นตัวเองแบบนี้เลยเออ
อ่าแล้วก็เป็นพี่ต้อยสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมซึ่ง
มามากับธรรมะ
ซึ่ง ซึ่งส่งส่งรูปให้ฉันธรรมะ
เออเวลาขึ้นจริงๆ
แล้วก็ส่ง แต่เวลาขึ้นจริงๆด่าทักษิณ
<laughs> อ่า
เอ่อทักษิณยิ่งลักษณ์อุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเอาธรรมะเป็นเป็นเป็นตัวเอ่อบอกว่าพวกคุณไม่มีธรรมะ
อ่า
เอ่อ
อาจกรรมจะเล่นงานคุณ
เสร็จละอ่าคุณจิตรกรบุษบานะคะ คุณจิตรกรเนี่ยวิ่งทำงานจนกระทั่งดอกไม้เนี่ยโรยเลย <laughs> โรยเลย
ตอนเช้าดอกไม้จะบานเต็มที่เลยนะ
<laughs> ตอนเย็นโรยเลย นะคะแนวหน้าTALKครั้งที่สองแล้วก็ตามไปด้วย
คุณสมชาย
คุณสมชายแสวงการนะคะ คุณสมชายแสวงการแล้วก็จากนั้นเนี่ยจากคุณสมชายแสวงการก็เป็น เป็นคุณคุณชวนเลยไหม
ไม่ไม่อ่าฟ้าคาม
อ๋อเออใช่จากคุณสมชายแสวงการนะคะก็เป็นคุณฟ้าครามกับคุณอาร์ตถึงแก่น
ฟ้าคามกับน้องอาร์ต อ่า อ่า
ตระกูลถึงแก่นก็มีมานะมีอาร์ตถึงแก่นนะก้องถึงแก่นนะอาร์ตถึงแก่น นะคะ เนี่ยพวกนี้นี่นะไม่เข้าใจคำว่าอะไรรู้มาไฟศาสตร์เธอไม่เห็นเดี่ยวเหรอเดี่ยวไมค์เขาจะฝ่าศาสตร์ศาสตร์ลงไปโดน
เสร็จ
reaction นะ เนี่ยก็เป็นคุณกิติมาก็ขึ้นไปทักทายท่านผู้ชมนะคะแล้วก็เชิญคุณฟ้าครามกับถึงแก่นขึ้นมาซึ่งเด็กสองคนนี้พูดได้ดีมาก
อืม
คือดีมากจริงๆจังหวะจะโคนน้ำเสียง โทนและเรื่อง ไม่มากไม่น้อย ไม่พยายามที่จะไม่เป็นของตัวเอง คือเป็นตัวเองมาก อืม ไม่พยายามที่จะเป็นแบบนักสู้นักฆ่า
อืม
นักล่า แต่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีน้ำจิตน้ำใจ ใสสะอาด แล้วก็มาบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะ เรามองเห็นประเด็นของเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราอยากจะมีส่วนในการช่วยอืม
เห็นแล้วก็ยังมีความหวังว่า
ใช่
ไม่ใช่มีแต่รุ่นเราถัดจากไปนี้ก็จะมีคนมารับภารกิจ่ต่อนะ
ใช ใช่ น่ารักมากนะคะ ฟ้าคราม เนี่ยก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะทำอันนี้คุณสุชาติชวางกูล เพื่อนรัก สุชาติเพื่อนรักจะกว่าจะออกได้นะคะ เคาะไมค์อยู่นั่นแหละเออ
อ้าวเนียบเนียบไงนักร้องมืออาชีพ
กว่าจะออกไปได้เคาะไมค์เคาะอยู่นั่นนะคะ คุณพี่เจ็ดห้องไปแล้วจ้า แต่คุณพี่เดินออกไปก็ทำให้ทุกคนนี่แบบโอ้โห คือมีความสุขเลยอ่ะ
เสียงเหมือนเหมือนฟังตอนเราซื้อเทปตอนเด็กๆเลยนะ
คน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อย่างนั้นเลยนะโอ้โหแล้ว
นะ
ยังไปแซวพี่ต้นเลยว่าพี่ต้นตัวจริงหรือเปล่าครับก็ถามว่าทำไมเหรอทำไมตอนพี่ดังอ่ะผมยังนุ่งขาสั้นแล้วหน้าเป็นแบบนี้แล้วตอนพี่
อ่า
ผมโตแก่แล้วพี่ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
พี่ยังเป็นแบบนี้แต่ผมไม่ใช่แล้ว
ผมไม่ใช่แล้วผมจะแซงพี่แล้ว
ค่ะ ทีนี้พี่ต้นเนี่ยนะคะที่จะบอกว่าเก่งมากเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งคือไม่ได้ซ้อมไมค์นี้เลยนะ
<laughs> อืม
ไมค์มันมีหกตัว ไม่ได้ซ้อมไมค์นี้เลย ไม่ได้ซ้อมกับเวทีนี้เลย
อืม
ไม่ได้ซ้อม backing track กับกับขนาดอย่างนี้เลย ไม่ได้ซ้อมกับลำโพงนี้เลย
อ๋อ
เพราะว่าไปคืนวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยว่าจะไปซ้อม
ฮะ
เขาไม่ซ้อมกันแล้ว พี่เขาซ้อมตอนเช้า เช้าใช่ไหมไม่ทันฉันต้องนอนให้ได้แปดชั่วโมง จ้า <laughs> เพื่อนฉันจ้า แล้วก็นี่ค่ะ พี่เป๊ปซี่กับคุณบุรดมจิตดอนนะคะ แล้วก็ร่วมกับพี่พี่สุชาติ พี่เป๊ปก็ขึ้นไป เราใส่เสื้อที่เป็นใส่เสื้อธีมวันวาเลนไทน์คือความรักนะ
อ่า
ผู้ชายก็เป็นดอกไม้สีน้ำเงิน หัวใจ ผู้หญิงก็เป็นสีชมพูนะคะ แล้วเราก็มีแจ็คเก็ตมาคลุมกัน
อ่า ขออนุญาตแซวพี่เป๊ปซี่หน่อยได้ไหมนี่เราอยู่ข้างหลังเวทีเราก็จะอันนี้กันนะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนขึ้นเวทีพี่เป๊ปซี่ก็จะคุยกับพี่เด้งบุรดมว่าเด้งเดี๋ยวเดี๋ยวเด้งเป็นหลักไปเลยนะพี่คอยเสริมเอานะกันนะ
พอพี่พูดไม่เป็น พี่ขึ้นเวทีพี่พูดไม่เป็น
พี่เออพี่ไปเป็นเราพี่ทำแต่ข่าวนะพี่ไม่
อืม แต่พอพี่ขึ้นเวทีปุ๊บ พี่พูดอยู่คนเดียว <laughs> พี่เด้งได้แต่ค่ะค่ะ
ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงพี่เป๊ปซี่ <laughs> แล้วท่านชวนพูดประเด็นตรงที่ความสนใจความถนัดพี่เป๊ปซี่ไง
อ่าอ่าอ่า
เรื่องภาคใต้นะนะ โอ้
อ่า อันนี้ อันนี้นะคะ หลังก็สี่สิบกว่าปีท่านชวนก็ขึ้น ท่านชวนพูด แปดสิบห้า นาที ตอนแรกก็จะเป็นไมค์อย่างนี้ ตอนหลังท่านหยิบไมค์ขึ้นมาถือเองเลย
อืม
แล้วก็มี อ่า เวทีข้างหลังเนี่ย เป็นคำอธิบายเวลาที่ท่านพูดอะไรยาวๆกฎหมายนะเอ่อ
มีภาพประกอบมีตัวเลขอืม
พระบรมราโชวาท หรือแม้แต่คำสอนของท่านพุทธทาสต่างๆ
อืม
นานานะคะ แปดสิบห้า นาทีอ่ะ พอเสร็จปุ๊บท่านก็ขึ้นลงไปแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับตรังเลยนะคะ ซึ่งท่านมีงานที่ตรังตอนเย็น แล้วเช้ามืดของวันอาทิตย์เนี่ยท่านมีงานทำบุญให้กับครอบครัวบรรพบุรุษ
อ่า
อืม ก็เป็นแนวหน้า สี่สิบหก ปีนะคะ เราจะมีงานอีกทีหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมมีนาคมเดือนมีนาคมนี้แหละค่ะไปประมาณปลายปลายเดือนไปมาครบรอบ สี่สิบห้า ปี เข้าสู่ปีที่ สี่สิบหก และนี่คืออีกหนึ่ง
ไฮไลท์ของเราอืม
อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราเลย คือคุณหนูตุ้งติ้ง คุณหนูตุ้งติ้งนะคะ คือเป็นตลกที่ไม่ต้องทำให้ตลกเลย ไม่ฝืดเลยขำมาก และเราก็จบด้วยแสงไฟจากมือถือของทุกท่านนะคะ แล้วก็เซลฟี่ด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็ลงมาทักทายกันข้างล่าง
อืม
นะคะ ถ่ายรูปร่วมกัน ซื้อข้าวซื้อของไปด้วยกันนะคะ แล้วตรงนี้ตอนนี้แหละค่ะ ที่คุณมาริกาเนี่ยพอพูดถึงคุณหนูตุ้งติ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณมาริกาก็เลยถามว่าตกลง จตุพรเอาไง จตุพรนั่งอยู่บนบอสก็ลุกขึ้นยืน นะคะ ตกลง ตั้มเอาไง ตั้มอยู่บนบอสก็ลุกขึ้นยืน แล้วนิติเขาล่ะ <laughs> นิติธรล้ำเหลือ
อืม
นิติธรล้ำเหลือแหละ นิติรัฐนิติธรรมเนี่ยจะมีโอกาสมีไหมต้องถามนิติธร
อ่า
นิติธรลุกขึ้นมาปั๊บเดียวเท่านั้นเองเธอเอ้ยลุกเป็นไฟ โรงละครนี่ร้อนแรงมาก ผู้ชมทั้งหลายก็ คึกคักกันมากเลยนะคะ เนี่ยเราจะได้เห็นว่าทุกคนมีความสุขมากอะค่ะ เนี่ยดู คุณมาริกาเนี่ยเป็นคนที่แบบ คือเกิดมาจริงๆเกิดมาเพื่อวันนี้นะ
เออนะเพื่อสิ่งนี้เลยนะ
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแกเป็นนักกีฬาทีมชาติเป็นนักข่าว
อืม
อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เป็นดาวติ๊กตอก คือมันเป็นการสะสมแกมาทั้งชีวิตน่ะ
อืม
เพื่อเพื่อเมื่อวันเสาร์ คือทั้งหมดที่แกสะสมมาทั้งชีวิตเลยคือวันเสาร์คือแกปล่อยจังหวะพูดจังหวะมุก จังหวะคุย จังหวะฮาจังหวะตลก จังหวะจังหวะของแกเนี่ยแกลงมาได้พอดีเป๊ะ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  กันนั้นแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าพี่หนูหนูเล่นเกินไปไหมแบบเกินกว่าเวทีพี่ต้องการแม่บอกไม่เลย
อืม
เธอไปเลยนี่คือ comedy มากมาริกา comedy บอกเธอพี่จัดเดี่ยวมาให้เธอคนเดียวได้เลยนะนี่ค่ะหมอเขียวมาอาแซมดินมากองทัพธรรมมานะคะอ่า แล้วก็ นี่พูดถึงใครแกบอกตอนตอนตอนพี่เขาขึ้นนี่หนูไปไม่เป็นเลยพี่
ตลกไม่ไหวแล้ว
เออตลกไม่ได้เลยพี่พี่เขาขึ้นเลยหนูตลกไม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตั้มตั้มที่บอกขอไฟหน่อยนะไม่มีใครเห็นตั้มเลย
<laughs> เอาตั้มใส่เสื้อดำมาด้วยนะ
อ่า
เออ
ตั้มพอตั้มเสร็จก็จะเป็นพี่เขาคนสุดท้ายอ่ะมีขอเสียงพี่เขาหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหม
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไป เขาบอกว่ายิ่งลักษณ์กำลังจะกลับบ้าน ดีใจเหรอ ดีใจเหรอรอต้อนรับเหรอ ฉะนั้นถ้าเขากลับบ้าน สิ่งหนึ่งจะอาจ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 จะเกิดขึ้น คือจะร่วมกันบีบและกดดันสถาบันพระมหากษัตริย์อีกครั้งหนึ่ง พวกท่านยอมไหม อย่างนี้มันฟังไม่รู้เรื่องหรอกเพราะมันสับสนพูดพร้อมๆกันเอาทีละด้านทางนี้ยอมไหม เบาไป ยอมไหม ทางนี้ยอมไหม ยอมไหม ยอมไหมครับ ข้างล่างยอมไหมครับ พร้อมๆกันครับ ฉะนั้นรอบนี้ เมื่อฝ่ายอำนาจฝ่ายบริหารบีบสถาบันพระมหากษัตริย์ วันใดที่ยิ่งลักษณ์เข้า เราต้องสร้างความเข้มแข็งให้สถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเราพร้อมยืนอยู่ข้างสถาบันพระมหากษัตริย์ และเราพร้อมที่จะยืนอยู่บนหลักนิติธรรม บ้านเมืองวันนี้เศรษฐกิจวันนี้ไม่มีทางแก้ได้ แก้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะท่านทั้งหลายไปยอมรับระบบแนวคิดเศรษฐศาสตร์ของนักการเมือง เศรษฐศาสตร์ของนักการเมืองคืออะไร คือเอาเกษตรไปไว้ที่กลุ่มทุนกลุ่มหนึ่ง เอาการสื่อสารมือถืออินเทอร์เน็ตไปไว้ที่กลุ่มหนึ่ง เอาพลังงานไปไว้ที่กลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่จะได้รับสัมปทานจากรัฐก็อีกกลุ่มหนึ่ง ฉะนั้นทรัพย์สินของประเทศทั้งหมด ไปอยู่แค่คนไม่กี่ตระกูล นี่คือเศรษฐศาสตร์ทางการเมือง เศรษฐศาสตร์ทางการเมืองที่กำลังตามมาคือ หาเงินจากประเทศไม่พอแล้วหลังจากนั้นจะใช้พนันออนไลน์ใช้คาสิโนปล้นประชาชนแทนนี่คือเศรษฐศาสตร์ทางการเมือง หลังจากนั้น เอาที่การรถไฟเอาที่รางเอาที่หลวงนี่ท่านเห็นกันอยู่แล้ว นี่คือเศรษฐศาสตร์ของ นักการเมือง หลังจากนี้ถ้าท่านให้เขาอยู่สิ่งที่ท่านเจอคืออะไร ภาษีแวตอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาไม่รู้จะหาเงินจากไหนแล้ว วันนี้ท่านมองที่ว่ารัฐบาลนี้มีโครงการอะไรที่เป็นรายได้ หรือเป็นโครงการที่มีแต่รายจ่าย และไร้ความสามารถในการหารายได้จึงต้องใช้บ่อน การพนัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เศรษฐศาสตร์ทางการเมืองคืออะไร เศรษฐศาสตร์ทางการเมืองคือ ขายความโลภให้คนจน ท่านเห็นชัดแล้วว่าโครงการประชานิยมเขาทำมาตลอด ขายความรวยขายความกลัวให้กับคนรวยทั้งหลาย ฉะนั้นใครไม่เป็นพวกทักษิณใครไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวเจอแรงกดดัน นี่ท่านก็เห็นอยู่แล้ว ส่วนคนชั้นกลางให้อยู่สบายๆแต่บีบไว้มึงอย่ายุ่งการเมือง ส่วนเด็กรุ่นใหม่ให้ความท้าทายให้ความเปลี่ยนแปลง จะทำลายชาติบ้านเมืองสนับสนุนมันเข้าไป นี่เราอยู่กับเศรษฐศาสตร์การเมืองแบบนี้ ไม่ใช่เศรษฐศาสตร์การเมืองนะครับเศรษฐศาสตร์ของนักการเมืองของกลุ่มทุนสามัญ นี่เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนทุกคนต้องคิดอ่าน ท่านรู้สึกว่าท่านแย่ท่านรู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ดี ท่านไปดูดิถ้าท่านไปตามข่าว เราใช้ค่าไฟเท่าไหร่สี่บาทเจ็ดสิบ ไอ้ค่าไฟที่มันส่งไปชเวก๊อกโกทำไมมันถูกกว่าเรา ทำไมถูกกว่าเรา นี่เป็นปัญหาที่ท่านจะต้องส่งเสียงหรือท่านต้องต่อสู้ ยี่สิบปีที่ผ่านมาทำความเสียหายให้ประเทศยังไงวันนี้มันกลับมาทำความเสียหายอีกนี่ท่านไม่ได้อยู่กับอดีตเหรอ ท่านอยากอยู่กับอนาคตไหม ท่านอยากอยู่กับอนาคตไหม ท่านจำกัดมันไล่มันไล่ลูกมัน ประเทศนี้ถึงจะมีอนาคตคนไทยถึงจะมีอนาคต สิ่งที่ท่านรู้สึกสิ่งที่ท่านพูดไม่ว่าปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการศึกษา ปัญหาความ มั่นคง ต่างๆนี่ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่วันนี้ทุกคนต้องตั้งคำถามและหาคำตอบ อนาคตของประเทศไทยอยู่ที่ไหน ถ้าท่านปล่อยบ้านเมืองแบบนี้ อนาคตของประชาชนคนไทยอยู่ที่ไหนถ้าท่านปล่อยบ้านเมืองแบบนี้ นี่คือปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดนี่คือคำถามที่ ต้องหาคำตอบ
นี่ค่ะ แล้วเราก็ ปิดท้ายด้วยพวกเราทุกคนนะคะ ออกมาขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตากับแนวหน้าออนไลน์มาโดยตลอดนะตั้งแต่วันแรกที่เราออกอากาศนะคะ คือกระท่อนกระแท่นมาตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลา แล้วมาเสถียรเอา สี่ มกราปีที่ปีที่ผ่านมา จากนั้นก็มาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะคะ ก็สามเดือน สิบสอง เดือน สิบห้า เดือน สิบหก สิบเจ็ด เดือน
อืม
สิบเจ็ด เดือนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากที่เมตตาปราณีกับพวกเรา แล้วก็ร้านค้าทุกร้านก็ฝากกล่าวขอบพระคุณนะคะ ผู้มีความรักในแนวหน้าด้วยกันนะคะ ที่อุดหนุนกันจนกระทั่งแบบโอ้โหกระเป๋าลากนี่ขายดีมากค่ะ
อืม
นะคะ ทุกคนนี่ถือกระเป๋าลากกันนะ แล้วบอกเปิดไฟนี่ก็เปิดไฟนะคะ จะเห็นได้ว่าสวยงามมาก หันไปมองอีกทีบอกโหสวย ทั้งหมดแล้วก็เราก็เราก็เช็คชื่อเอาไว้นะ แต่คือย้ำนะคะ บัตรขายหมดทุกใบ ทุกเก้าอี้ หนึ่งพันห้าสิบสาม เก้าอี้ไม่รวมบล็อกซ้ายขวานะคะ
ครับ
หนึ่งพันห้าสิบสาม เก้าอี้ คือทั้งชั้นสองชั้นเลย ขายหมดทุกใบ แต่ทีนี้บางท่านตอนใกล้วันเนี่ยจะมาจะไม่มาท่านก็โอนบัตรให้เราเราก็ให้คนที่เขาอยากมาใช่ไหมคะนี่มันก็มีบัตรจำนวนหนึ่งนะคะคุณมาริกาก็มีบัตรจำนวนหนึ่งว่าสำหรับใครที่แวบเข้ามามาซื้อของอ่ะคือตอนแรกกลับมาแวะเข้ามาซื้อของเอ๊ะ
อืม อืม
จะเป็นจอใหญ่ขนาดนี้คนมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเราจะขึ้นไปดูได้ไหมเราแจกเลยเออเข้ามาสามคนนะ
ฮะ
เราก็แจกกันจากร้านของคุณมาริกาที่คุณมาริกาเนี่ยได้ซื้อเอาไว้เนี่ยก็แจกแจกแจกที่ตรงนั้นนะคะก็ต้องขอขอขอบคุณท่านที่มาขอบคุณท่านที่ซื้อแต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อท่านซื้อแล้วอยากเห็นท่านมาด้วยหรือถ้าท่านไม่มาก็หวังว่าสักวันหนึ่งท่านจะบริจาคบัตรที่ท่านไม่ได้มาเนี่ยให้กับคนอื่นที่อยากจะมาซึ่งบางทีจริงๆเขาซื้อไม่ทันบางทีแบบเอ๊ะใกล้ๆวันค่อยซื้อแล้วหมดไปแล้วอืมหมดไปแล้วเราก็มาขอบคุณทุกท่านนะคะ
อืม อ่าใช่ใช่
สุดท้ายก็จากกันด้วยบ้านเกิดเมืองนอนเนาะมาขอบคุณแล้วก็เพลงบ้านเกิดเมืองนอนจากคณะประสานเสียงแล้วก็ลงไปเจอกันที่ข้างล่างก็จบตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะคะจนกระทั่งถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
อืม
แล้วก็ลงไปที่ข้างล่างอีกจนถึง สิบแปดนาฬิกาน่ะ
ฮะ
จนจบเลยอยู่ด้วยกันในนั้นนะคะก็เล่นกันถ่ายรูปกันคุยกัน
คุยกับพี่เป๊ปบอกว่าพี่เป๊ปบอกโอ้โหนี่ก้องถ้าเราไม่ได้จัดงานแบบนี้เราไม่รู้เลยนะว่ามีเรามี เอฟ ซี เยอะขนาดนี้นะเหนียวแน่นแบบนี้น่ารักแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เห็นแล้วแบบตื้นตันใจมาก
ค่ะ
นะครับ เมื่อวันวันนั้นเนี่ยอารมณ์ส่วนหนึ่งนะที่พี่ปอมพูดเรื่องบัตร เหมือนคนมาหาตั๋วผีหน้าโรงหนังอะ
ค่ะ
คือไม่มีแต่ฉันอยากจะดูอะฉันอยากจะเข้าไปนะ
ค่ะ
ก็ดีที่ว่า อ่าน้องมิมี่เอ่อเขาช่วยดูเรื่องมีใครให้บัตรไว้อะไรยังไงเนี่ยนะครับก็เลยเอ่อได้เข้าไปดูกัน
คุณมาริกา อามีค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคณะประสานเสียงนะคะขอบคุณทุกคนค่ะเอาละนี่ก็เป็นงานบ้านเรานะคะ
นะครับ